จริงๆครับมีเด็ดตัวล้มแทง damage ที่รุนแรงครับตอนนี้ลิกกี้เป็นตัวตีไกลแล้วอานามาต่อตรงนี้ครับจะหาจังหวะในการเล่นแล้วฉีดมาก่อนเอาตัวทองส่วนด้านซ้ายลิกกี้หนึ่งลุมสองพิกเกอร์ยิงมาจัดว่าสด รุดสวนหน่อยแล้วมากอตรงนี้ยืนมองมาไม่รู้ใส่ไปโดนซีซีมาแล้วเปิดตาเปิดการมองเห็นมาตั้งแต่ตัวของเขาออกไปแล้วเข้ามาใจคิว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 เปิดตัวจังหวะที่สวยมากจากตัวเอสวายืนมองอยู่วางบ่อไว้รอเป็นกำลังใจมาแล้วด้านหน้ารอมาปาดแล้วโดนโดนปาดเข้ามาแล้วข้างซ้ายคีร่าแวะจะไปเกี่ยวใส่แต่ดูแตกแล้วซ้ายมาต่อให้เตะไปแล้วลิกกี้แตกข้างขวายังไงคาราชิต่อรอไปวิ่งไล่อยู่ลิตเติ้ลบอยแตกตรงนี้มาต่อมีคาราชิเท่านั้นและเดียวีแตกตียิงนี่หัวดุ้งเลยครับเจ็บจัด
ใช่ครับน้องแบงค์ครับกระโดดไปไม่ถึงเอเลสบอกเลยว่าเดือดร้อนและใช้คีเบเกอร์มากระโดดใส่เอเลสจะเอาให้ได้ตรงนี้ครับหมายมั่นปั้นมือครับเอเลสครับนายอย่ารอดเลยแล้วน็อกเอาเข้าไปใส่ลุกๆครับเอเลสคงจะไม่รอดในจังหวะนี้ต้องไว้ตายก่อนเกิดทำงานครับและน้องแบงค์พยายามจะ
เฮ้ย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 
burst damage ก็อตเลเยอร์แต่ว่าก็อตครับมันตีหนักมากๆครับได้หรือเปล่าก็อตเลเยอร์ตรงนี้ครับและก็อตเลเยอร์ใครจะได้ครับเป็น
ไม่ละ
eArena ได้ไปก็จริงครับและบัฟก็ช็อตใส่เอเลสที่อยู่ข้างหน้าเอเลสจะพยายามเข้ามาช็อตครับแต่ว่าดูเหมือนโดนเข้าไปน็อกไปเลยสำหรับเอเลส
อ้าว
อี เอ กลับมา comeback และมีเวฟเวนการ์ดแต่ข้างล่างโดนจับแล้วมากี้ตายครับ
โดนจับ ยังไงอะ
อี เอ มาเป็นฝั่งอ่อนแล้วโดนจับมาครับไอร่าและกระโดดมันพยายามจะ
อะโดนจับ เอ้า
trade ครับแต่มันไม่สำเร็จครับและกลายเป็นว่าเต่าเอกต้องมารับ damage ต่อตรงนี้แต่ว่าเต่าเอกเลือดยังไม่ลดก็จริงแต่ในกันมหาเทพยิงแล้วเทพเริ่มยิงเทพเริ่มทำงานเทพโดนตบแต่เทพ
เฮ้ย
flicker หลบครับและเก็บตัวเต่าเอก
โอ้ ย
อี เอ เขาจะไป
มาดิคิ
ตรงนี้และเก็บตัวสุดท้าย
ม
อี เอ ขึ้นบ้านพลิกกลับมา